ดีครับผมวันนี้เกม Dead Rails กันแล้วผู้ชมก็ในนี้ผมจะมา สรุปอัปเดตใหม่นะเป็นอัปเดตเล็กๆที่อัปเดตมาหลายวันแต่ผมเพิ่งมาทำให้วันนี้ผู้ชม แล้วก็จะมาสอนวิธีการทำบั๊กม้าบินอันใหม่นะผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาในอัปเดตนี้นะความจริงเขาแก้ไปแล้วรอบนึงผู้ชมแต่มันยังมีอีกหนึ่งที่ทำได้นะ แล้วก็จะมีบั๊กเสกของที่ผมว่าจะทำแต่ก็ไม่ทันผู้ชมเขาแก้ไปแล้วช่วงนี้ dev เขาทำงานเร็วจริงๆ แล้วก็จะมารีวิวระบบวิ่งใหม่ที่บอกว่าโคตร OP ผู้ชมสำหรับอาชีพแต่ละอันนะผมจะรีวิวแบบละเอียดเลยกันว่ามันโหดขนาดไหนผู้ชมสำหรับระบบวิ่งนะ เดี๋ยวไปดูกันนะผม โอเคผู้ชมวิธีการทำบั๊กบินใหม่ให้ผู้ชมหาม้ามาหนึ่งตัว กับกระสุนปืนนะกี่นัดก็ได้ แล้วเราก็ไปเอาทองมานะผู้ชม นี่เอาทองมานะ จากนั้นผู้ชมทิ้งกระสุนปืนออกมาหนึ่งนัด เอ้ยไม่ใช่เอาทองก่อน ผู้ชมยกทองขึ้นมาผู้ชม จากนั้นก็หมุนมันให้เป็นแนวตรงแบบนี้นะ แล้วก็มาไว้หลังรถไฟมันเหมือนไม่ค่อยตรงเลยเว้ย เอาไม่ตรงมากก็ได้เอาแค่นี้แหละผู้ชม พอวางแล้วก็เอานี่ไปวางต่อเพิ่มกระสุนปืนนะ มันก็ได้ครับประมาณด้านบน โอเคจากนั้นก็เอาม้ามา ปึ๊บหันม้ามาทางด้านหน้าผู้ชมด้านตรงแบบนี้ ม้ามาใส่นะผู้ชม ปั๊บ กด E เก็บอันนี้ แล้วผู้ชมก็ กดเอาทองลงมาผู้ชม จากนั้นผู้ชมก็กดเก็บทองเอ้ยกดทองแล้วก็กดเก็บเข้าพร้อมกันนะปึ๊บ จากนั้นผู้ชมก็นั่งม้า แล้วก็เอาทองออกมาผู้ชม เห็นไหมชมเราบินได้ละ บักบินใหม่แต่บินลำบากหน่อยนะ คือเราต้องจับทองไว้ตลอดอ่ะโอ้ย โอ้โหโอ้โหติดครับติดไปหมดเลย นี่ผู้ชมบินได้แล้ว บักบินใหม่เป็นบักบินที่ทำยากหน่อยนะบักนี้ ก็ถือว่าบินเร็วอยู่นะผู้ชมแต่บังคับทิศทางยากหน่อยนะ โอ้ยหมุนติ้วๆเลย แววแววโอ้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  หมุนแบบไม่มีอีโก้เลยครับผมหมุนหมุน เป็นบั๊กที่ควบคุมยากหน่อยแต่ถ้าใครรู้วิธีควบคุมก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ ผมลองใช้แล้วผมมันคุมทางยากมากแต่มันก็ยังบินได้ผู้ชมบั๊กนี้ แต่เขาก็แก้ในไม่ช้าแล้วผู้ชมเดี๋ยวนี้ dev เขาแก้เร็วมากเลยนะบั๊กอะไรมาก็แก้ทันที ผมว่าจะทำบั๊กเสกของแต่ก็ไม่ทันเขาแก้ไปก่อนหมดละ ก็มาที่สำหรับบั๊กบินใหม่นะม้าบินใหม่ ผมรู้สึกว่ามันบินเร็วกว่าบั๊กม้าบินอันเก่าเยอะเลยนะถึงมันจะทำยากกว่าผู้ชมแต่มันบินเร็วกว่านะแล้วก็ควบคุมยากกว่าด้วยประมาณที่ชมบั๊กม้าบินข้างล่างอะไรวะน่ะลงไปดูหน่อยไหม ถ้าผมปล่อยแล้วผมทำใหม่มันจะได้ไหมผู้ชมต้องมาลองดูกัน ปึ๊บผมลอง โอ้ยอะไรเนี่ยผมลองเก็บทองใหม่อีกรอบนึงนะ ให้ผู้ชมกดคลิกค้างแล้วก็กดเก็บไว้ผู้ชมกดเข้ากระเป๋าแล้วนะ กดกึ๊บเก็บปั๊บขึ้นไปนั่งอีกรอบนึง แล้วกดปล่อยออกมาผู้ชมปึ๊บ เอาใส่เข้ากระเป๋าเบอร์ยังเพิ่มยังมันจะบินได้ตลอดนะต่อให้เราจะทิ้งแล้วก็ตาม ประมาณนี้ผู้ชมบั๊กบินใหม่มันจะใช้ได้ตลอดทางเลยนะถ้าเราไม่กดอะไรไว้แต่คุมยากหน่อย โอ้โห ตึงโคตรบั๊กบินใหม่เจ๋งโคตรไปลองทำมาดูผู้ชมก่อนที่เขาจะมาแก้นะบั๊กนี้ มานะผู้ชมเรามาทำบั๊กต่อนะก็กด Z ปล่อยทองออกปุ๊บ จากนั้นก็เก็บทองเข้ามาในกระเป๋าผมมาปล่อยตรงนี้ก่อนแล้วกันจะได้เห็นชัดๆโอเคผู้ชมจากนั้นผู้ชมกดเก็บทองพร้อมกับคลิกไว้นะคลิกแล้วกดเก็บนะผู้ชมคลิกแล้วกด F จึ๊บ แบบนี้นะ แล้วกดเมาส์ค้างไว้ก่อนนะผู้ชม แล้วขึ้นไปนั่งม้า จากนั้นก็ปล่อยทองออกมาผมกด F ออกปุ๊บ จากนั้นผมก็เก็บแซก แล้วก็บินได้แล้วเห็นไหมผู้ชมเฮ้ยูนิคอร์นบินได้ แต่บินหัวมากเลยครับบั๊กบินนี่ เป็นบั๊กที่บังคับยากมากคุณผู้ชมโอ้โอ้ ตาจะบอดแหวแน่ๆแต่บั๊กมันใช้ได้ตลอดนะถ้าเราไม่เลิกกดคลิกครับคุณผู้ชม โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เกมได้อัปเดตมาใหม่มีลูปวิ่งมาใหม่ผมจะลองให้เพื่อนผมวิ่งนะ มันมีขีดจำกัดอยู่นะไหนลองวิ่งดินี่เป็นคาธรรมดาท่านผู้ชม ลองเขาวิ่งนะ วิ่งเลยครับ เห็นไหมผู้ชมมันเร็วขึ้นนะแต่ผมเป็นคลาสแวมไพร์ มันเร็วพอคลาสแวมไพร์เลยท่านผู้ชมแล้วถ้าเป็นคลาสแวมไพร์กด shift วิ่งจะเป็นยังไงมาดูกันไปวิ่งพร้อมกันนะครับ 1 2 3 ไปเลย
ใช่ไหม
คุณวิ่งไปก่อนเลยผมกด shift วิ่งผมแซงจริงด้วยท่านผู้ชมแวมไพร์วิ่งเร็วขึ้นอีกอะ
แต่ว่ามันมีเวลาจำกัดนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ผู้ชมมันมีเวลาจำกัดอยู่นะมันมีหลอด stamina ที่ไม่บอกว่าอยู่ตรงไหนของเกม แต่มันมี delay cooldown แป๊บนึงอะเหมือนเป็น
อืม
skill วิ่ง มี cooldown หน่อยนะ เดี๋ยวเราลองระบบวิ่งกับหลายๆอย่างดูคุณผู้ชมนี่คลาสแวมไพร์วิ่งนะเพื่อนผมเอาเป็น werewolf มาเดี๋ยวรอดูตอนกลางคืนกันว่าจะวิ่งเร็วกว่าเราหรือเปล่ากับแต่ละ class werewolf มาผู้ชมเดี๋ยวเราจะลองวิ่งแข่งนะตอนนี้กลางคืนแล้ว คลาสหมาป่าก็วิ่งเร็วละผมจะลองวิ่งแบบธรรมดาก่อนนะยังไม่กิน snake oil snake oil ลองรอบต่อไปผู้ชม เริ่มจากตรงไหนดีวะเรา ตรงนี้หน้ารถไฟนี่ตรงนี้ผู้ชมเริ่มจากหินตรงนี้นะ มาดูกันใครจะเร็วกว่ากัน werewolf กับแวมไพร์ มาเตรียมตัวนะครับ เอบีโก้ไปจังหวะนี้ผมนำอยู่ ไม่รู้เป็นเพราะผมออกตัวก่อนหรือเปล่าผู้ชม ผมมาถึงรถไฟก่อนนะเนี่ยผมเร็วกว่าหรือมันเร็วพอๆกันนะผู้ชมอาจจะเป็นเพราะผมออกตัวก่อนละมั้งนะผมไม่เร็วต่างกันมาก ก็มานี่ผมระบบวิ่งแวมไพร์วิ่งเร็วกว่า werewolf นะ มารอบนี้เราจะกิน snake oil กันนะผู้ชมแวมไพร์กับ werewolf snake oil คนละขวดแล้วกันนะใครจะเร็วกว่ากันนะผู้ชม snake oil อย่างละขวด แวมไพร์กับ werewolf เดี๋ยวรอเพื่อนผมก่อน ฝั่งหนึ่งของประตูครับผมอยู่นี่
กูเหรอ
เริ่มจากหน้าเริ่มจากป้ายตรงนี้ดีกว่านี่ป้ายเม็กซิโกตรงนี้
ไปถึงไหน
ถึงรถไฟเลยขวดเดียวอ่ะ กินแล้ววิ่งไป
กินยัง
ยัง เตรียมตัวนะ1 2 3ไป แวมไพร์ปะทะ werewolf ผู้ชมวิ่งแข่งรถไฟผมนำอีกแล้ว
มึงไปก่อนกู ยังไม่กินยาเลย
ผมชนะอีกแล้ว ไหนลองวิ่งต่อดิ
กูยังไม่กินยาเลย
กินเลยกินเลยกินเลยวิ่งต่อกินเลยกินเลย
อู้ โหกูเร็วว่ะ
ไปแล้ว
เร็วจุดเลย
ผมวิ่งตามคุณไม่ทันครับจังหวะนี้
เร็วจุดเลยผมเร็วจุดเลย
เร็วกว่าคุณแล้วปุ๊บผมผู้ชมเอาง่ายคือมันเร็วมากทั้งสองคลาสผู้ชมสำหรับ2อาชีพเนี้ย พอๆกันนะความเร็ว speed แวมไพร์กับ werewolf ตอนกิน snake oil กับไม่กินนะ เป็นระบบที่ดีมากเดี๋ยวผมลองเอาไปวิ่งกับแข่งกับรถไฟดูคุณผู้ชมมันจะเร็วกว่า
ซอมบี้เยอะเลยว่ะ
conductor ป่ะแวมไพร์บวก snake oil เดี๋ยวค่อยไปลองกัน มาผู้ชมถึงเวลารถไฟปะทะคอนแวมไพร์ปะทะ conductor ผู้ชมใครจะเร็วกว่ากัน conductor บวกกับรถไฟที่เร็วที่สุดในเกมกับระบบ shift วิ่งมาใหม่บวกกับคลาสแวมไพร์ผู้ชมก็ snake oil นะ เฮ้ยความจริงผมควรกิน snake oil 3 ขวดเนี่ยจะได้เร็วสุด
อะไรมันจะเร็วกว่ากัน
มาเตรียมตัวเลย เริ่ม
ครับผม
ไปครับผมแซงอยู่ครับตอนนี้เอาไงเอาไง
บ๊ายบายครับพ่อหนุ่ม
เอาโอ้โหท่านผู้ชมแวมไพร์ชนะไม่ได้นะรถไฟ100 เมตรยังเร็วกว่าเหมือนเดิม นี่ผมวิ่งเร็วสุดแล้วท่านผู้ชม shift ได้แค่นี้นะ สุดท้ายก็ยังเร็วกว่าท่านผู้ชม ไม่ไหวไม่ไหว
โอ้น้องช้าจังเลยน้อง
สู้ไม่ไหวท่านผู้ชม รถไฟคุณเร็วจังอ่ะ
ว้า
เข็มชี้เล็กร้อยเลยอ่ะ
ว้า
OP มากลงไปครับผมลงไป มาแล้วมาแล้วไปเลยเฮ้ยอะไรหล่นมา เฮ้ย อะไรอ่ะ อุ้ยผมได้ Easter egg <laughs> อะไรอ่ะ โอ้กินไม่หยุดด้วย คลิปสั้นวันนี้นะครับ เรื่องแปลกๆใน Dead Rails <laughs> พอได้
เออคอนเทนต์ก็มาหาเรา
เรื่องแปลกๆใน Dead Rails หล่นมาจากฟากฟ้า
กูดิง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 
ได้ของแล้วครับผมปลายมาแล้วอะไรก็ไม่รู้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แบงค์เฮ้ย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 
อะไรอีกอะ เฮ้ย
เฮ้ย
ท่านผู้ชม
เฮ้ย
อะไรอะ เออ เอาหายไปแล้วไปไหนแล้วไม่รู้ งง มาผู้ชมเราจะมาแข่งกันอีกรอบหนึ่งนะเอาชัวร์เดี๋ยวผมกิน
ไปพร้อมเราพร้อม
snake oil 3 ขวดนี่คือเพิ่มความเร็วแบบขีดสุดแล้ว
นะครับผม
1 2 3แหมแน่ๆผมยังแซงอยู่ครับผมยังแซงอยู่ครับ
โอ้ โหเร็วมากครับ จังหวะแรกเขาเร็วมากครับผมแต่ว่าเราเหยียบขึ้นล้อแล้วครับจังหวะนี้เพื่อนก็
จังหวะนี้ผมยังแซงอยู่ครับผมโยม snake oil 3 ขวดเรา
โอ้บ๊ายบายนะครั
ไม่ไหวครับ stamina หมดก่อนแล้วผมกินแข่งต่อ
บ
ไม่ไหวอยู่ดีท่านผู้ชม ประมาณนี้ครับเพิ่มกับระบบวิ่งเร็ว
เหยียบขึ้นร้อยแล้วก็
OP มากถือว่าใช้ได้อยู่
นะครับประมาณนี้
โอเคผู้ชมคลิปนี้ก็เพียงนะขอบคุณที่เข้ามาดูผมฝากทุกท่านติดตามกดไลค์และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผู้ชมเป็นอัปเดตที่ถือว่าดีนะผู้ชมระบบวิ่งนะไปลองเล่นกันดูแล้วก็บั๊กใหม่ลองใช้กันดูผู้ชมก่อนเขาจะมาแก้นะเจอกันใหม่คลิปหน้าผู้ชมไปละบาย เจอกันครับผม